ปราณปริณ Channal อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เป็นไงคะม้าตัวนี้หนักไหมคะ
ไม่น่าหนักนะน่าจะ ไม่ถนัด
ไหนม้าร้องไง
เย้
<laughs> มันแพ้แล้วเปล่า ทำไมถึงอยากเล่นม้าก้านกล้วยคะ
เอ่อตอนตอนเด็กๆเคยเล่นแล้วมันสนุกค่ะ
ตอนนั้นเล่นที่ไหนคะ
สนามเด็กเล่นที่โรงเรียน
ใครทำให้อ่ะ
น่าจะคุณครูนะคะเพราะหนูไม่เห็นวิธีการทำ
เหรอคะ แล้วคนนี้ค่ะรู้จักม้าก้านกล้วยไหมคะ
มันเป็นยังไงคะ
เหรอคะ ม้าร้องไง ม้าร้องไง สนุกไหมคะ ไหนเอากล้วยจากต้นไหน ก้านกล้วยต้นไหน ต้นนี้
ใหญ่มาก
กล้วยใหญ่มากค่ะ ใครทำให้คะ
พ่อค่ะ
เหรอคะ
แม่ผูกเชือก
ไหนดูม้าใกล้ๆหน่อยสิคะ โอ้ม้าปินสวยไหมคะ ม้าปันสวยไหมคะ
สวย
โอเคค่ะเดี๋ยวคราวหน้าเรามารีวิวเล่นของเล่นกันใหม่บาย ลองจุบ บายค่ะ
ปราณปริณ Channal อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ